สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภ ประจำเดือนกันยายน 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ใบแรกปรากฏไพ่ดาบนะ8ดาบ ไพ่ดาบขึ้นเดือนไหนอะเดือนนั้นมีเรื่องอึดอัดใจอะมีเรื่องให้เหนื่อยให้เครียด อาจจะมีปัญหาความว้าวุ่นใจนะเรื่องเอกสารเรื่องบ้านนะคะ พูดอะไรก็ผิดไปหมดนะคะหรือว่าอาจจะเป็นอิทธิพลของไพ่ที่โดนล่างแหด้วยนะฉะนั้นนะคะเป็นเดือนที่คนที่เกิดราศีพฤษภเองอาจจะมีเรื่องนะคะให้ต้องระวังนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาที่เราต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของอารมณ์ร้อนด้วยนะอันนี้ต้องรอบคอบหรือ อาจจะเป็นเดือนที่มีคนเนี่ยนะคะนำความเดือดร้อนมาให้โดยเฉพาะเรื่องของการเงินเรื่องของการค้ำประกันต่างๆคนที่เกิดราศีพฤษภเองต้องระวังนิดนึงนะคะโดยเฉพาะอิทธิพลของไพ่ถ้วยนี่เข้ามาหาเข้ามาชนนะซึ่งนะคะมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักก็ได้นะหรืออาจจะมีคุณผู้ชายอะนะคะอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาหรือความไม่สบายใจให้อะนะฉะนั้นเรายังต้องแบบควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะให้เยอะนิดนึงนะคะ เดือนนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การเดินทางนะคะเกิดขึ้นนะคะหรือว่ายังมีอิทธิพลของไพ่ดีๆหรือไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นผู้นำนะคะเข้ามาเคลื่อนไหวด้วยคนที่เกิดราศีพฤษภเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีเป้าหมายค่อนข้างชัดเจนนะคะแต่ว่าอิทธิพลของไพ่นะคะของความเหน็ดเหนื่อยก็เข้ามาถ่วงหรือเข้ามาสกัดทำให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องรวดเร็วนะต้องปรับเปลี่ยนนะให้แบบเข้ากับสถานการณ์นะคะ อย่างแบบคล่องแคล่วว่องไวนิดนึงนะคะคืออย่าอยู่เฉยๆนะคะต้องพยายามเคลื่อนไหวให้มากๆหน่อยทุกสิ่งทุกอย่างนะมันก็จะยังอยู่ในสถานการณ์ที่นะยังมีแนวโน้มนะที่ยังสามารถสร้างโอกาสใหม่ๆนะคะหรือสร้างการเปลี่ยนแปลงให้สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภอยู่นะคะตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายตำแหน่งนี้นะคะถือว่าเป็นตำแหน่งที่คนที่เกิดราศีพฤษภอาจจะเหนื่อยใจ หรือนำในเรื่องของความไม่สบายใจมาให้นะคะหรือว่าผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะคะอาจจะเป็นหัวหน้าก็ได้นะเป็นคุณพ่อหรือเป็นคนที่เราไปติดต่อธุรกิจการงานด้วยนะคะ หรือจะเป็นคนรักก็ได้หรือคนในครอบครัวเนี่ยนะอาจจะไม่ค่อยนะคะให้ความสำคัญกับคนที่เกิดราศีพฤษภเท่าไหร่หรือไม่มีความเชื่อมั่นนั่นเองนะก็เป็นตำแหน่งที่อาจจะสร้างความไม่สบายใจหรือสร้างความผิดหวังให้อันนี้ให้ไปปรับหรือว่าผู้ใหญ่ตำแหน่งนี้อาจจะมีปัญหาสุขภาพก็ได้ซึ่งก็ต้องไปดูแลใส่ใจนะคะและตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงอาจจะเป็นหัวหน้าอาจจะเป็นคุณแม่เป็นคนที่เราติดต่อธุรกิจด้วยนะหรือเป็นญาตินะหรือเป็นคู่ครองคนรักก็เหมือนกันก็จะเข้ามานะให้การสนับสนุนกับเรื่องของการทำงานอาจจะมีการเริ่มต้นเกิดขึ้นนะคะหรือให้โอกาสแต่มันยังเป็นโอกาสที่เราต้องแสดงศักยภาพนะหรือว่าต้องแสดงในเรื่องของประสบการณ์ให้มากหน่อยนะคะ และตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะเป็นตำแหน่งที่บางคนมีการยกย้าย แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมบางส่วนเล็กน้อยอันนี้มองว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เสียหายแต่ถ้าคนไหนไม่มีเรื่องของการปรับปรุงบ้านไม่มีการยกย้ายอาจจะต้องไปตรวจสอบในตำแหน่งของตัวบ้านนิดนึง ส่วนไหนนะคะที่เป็นรอยแตกรอยรั่วนะคะก็ไปทำการแก้ไขแล้วก็ข้าวของในบ้านที่เป็นข้าวของที่เราไม่ได้ใช้แล้วให้เก็บไปบริจาคถ้ายังทำประโยชน์ได้แต่ถ้าข้าวของไหนที่มัน ใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วให้เก็บไปทิ้งคนที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ก็จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วก็ไม่เหนื่อยมากกับเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วเรื่องงานเรื่องความรักนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องที่ดีนะญาติพี่น้องจะเข้ามาสนับสนุนนะคะอย่างเต็มที่หรือญาติพี่น้อง แดนไกลบางคนมีญาติแบบอยู่ต่างประเทศนะ อาจจะเข้ามาสนับสนุนกันหรือคนที่เกิดราศีพฤษภเองมีความรู้สึกว่าเราอยากไปอยู่ต่างประเทศสังเกตดูเรามีญาตินะอยู่ที่ต่างประเทศหรือเปล่าก็จะเป็นตำแหน่งที่สามารถเข้ามาทำให้เราเกิดความสำเร็จนะกับเรื่องของการเดินทางได้ด้วยนะคะแล้วก็อาจจะเข้ามาส่งเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะและตำแหน่งของบริวาร ถือว่าเป็นบริวารที่ขยันบริวารที่เก่งเราจะได้ลูกน้องแบบที่เคลื่อนไหวดีนะหรือว่าได้คนเก่งๆมาเริ่มต้นงานในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะก็เป็นตำแหน่งที่ขยันมากกับเรื่องงานเรื่องของการเรียนด้วยนะหรือลูกหลานอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เข้ามาสนับสนุนนะคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะก็ถือว่าจะได้เพื่อนที่เก่งเพื่อนขยันแหละเข้ามาช่วยแต่ว่าเพื่อนก็อาจจะมาได้แบบให้ความรักให้การสนับสนุนเท่าที่ควรมันเป็นเรื่องของการร่วมงานกันเรื่องของผลประโยชน์เท่านั้นนะคะฉะนั้นต้องคุยเรื่องของผลประโยชน์ให้ชัดเจนด้วยนะคะแต่ตำแหน่งของการช่วยเหลือก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลืออาจจะเป็นคนผิวคล้ำหรือคนแบบผิวขาวนะหรือคนที่แบบไม่คล้ำมากนะเข้ามาให้การช่วยเหลือกันหรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยหรืออายุไล่เลี่ยกันก็ได้นะซึ่งก็อาจจะเข้ามาให้การสนับสนุนนะคะคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยมีความคิดนะคะกับเรื่องของการลงทุนเรื่องของการเงินนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าเดือนนี้อย่าไปเครียดนะคะให้ใช้ความเป็นผู้นำ นะคะแล้วก็ปัญหาอะไรที่เราแบบไม่มีความรู้ก็ต้องหาผู้รู้นะคะหรือว่าต้องหาผู้เชี่ยวชาญเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะแล้วไพ่ยิปซีก็ยังเตือนกับเรื่องของสุขภาพด้วยนะซึ่งคนที่เกิดราศีพฤษภอาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากนิดนึงนะคะ การทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะมีจุดผลของไพ่งานขึ้น2ใบนะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางหรือการเคลื่อนไหวทั้ง2ใบเลยฉะนั้นนะคะการทำงานเนี่ยจะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นนะกับเรื่องของงานเรื่องธุรกิจด้วยนะคะซึ่งถือว่านะคะธุรกิจการงานเนี่ยจะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวค่อนข้างมากคือบางคนอยู่ในช่วงที่มีเรื่องของการเดินทางนะหรือการติดต่อธุรกิจนะคะค่อนข้างเยอะหรืออยู่ในช่วงที่มีการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายกับเรื่องของการทำงานหรือว่าเรื่องของตำแหน่งด้วยนะคะหรือธุรกิจนะคะในเรื่องของการค้าการขายเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะหรือมีเรื่องของการแบบ ตอบโจทย์นะกับกลุ่มลูกค้านะคะได้อย่างรวดเร็วนะคะในช่วงเดือนนี้ให้มากที่สุดนะคะฉะนั้นเรื่องของการทำงานนี่มองว่ายังเป็นการทำงานที่มีการเคลื่อนไหวและ นำไปสู่ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะที่รวดเร็วหรือเกิดสภาพคล่องมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภก็ต้องลุกขึ้นมานะเคลื่อนไหวกับเรื่องงานให้มากหน่อยถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาบ้างเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยบ้างหรือปัญหาเข้ามาบ้างแต่ว่านะสถานการณ์ที่มันเป็นไพ่ร้ายๆน่ะมันเข้ามาทำให้คนที่เกิดราศีพฤษภต้องลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาหรือเปลี่ยนแปลงหรือทำงานให้มันเร็วมากขึ้นนะก็จะประสบความสำเร็จนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะมองว่ารายได้การเงินเนี่ยยังขึ้นอิทธิพลของไพ่8เหรียญนะฉะนั้นถือว่าการเงินยังเกิดโอกาสที่ดีมากๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจที่เราลงทุนรายได้การเงินก็ยังเกิดโอกาสหรือว่าการซื้อการขายแลกเปลี่ยนนะคะก็เกิดกำไรด้วยนะคะฉะนั้นถือว่าการเงินยังเกิดโอกาสที่ดีเพียงแต่ว่าเดือนนี้คนที่เกิดราศีพฤษภอาจจะมีค่าใช้จ่ายในตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านบางคนมีค่าเช่าบ้านค่าเช่าร้านแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะซึ่งอาจจะต้องแบบควบคุมกับเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะรวมถึงนะเรื่องของการค้ำประกันต่างๆอยากให้หลีกเลี่ยงนิดนึงแล้วก็เรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความนะคะอยากให้ระวังโดยเฉพาะคนไหนที่แบบ ชอบแบบคอมเมนต์น่ะ อันนี้ต้องระวังนะอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์คนไทยในช่วงเดือนนี้นะจะทำให้เสียตังค์นะคะอันนี้ให้ไปควบคุมแล้วกันส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยต้องมองว่าตำแหน่งคู่ครองคนรักเนี่ยมีโอกาสพบรักต่างวัยนะหรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะมีดวงนะที่จะพบรักหรือพบคู่อุปถัมภ์นะแต่ว่าสถานการณ์ที่เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้นะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆสำหรับคนโสดยังไม่โดดเด่นนะคะถึงจะมีคนเข้ามาพัวพันนะความรักมันก็ยังพัฒนากันได้อย่างไม่ลงตัวนะมันก็มีปัญหาเรื่องของระยะทางหรือเปล่านะหรือมีเรื่องของการคบหากันที่ยังรู้สึกว่ามันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ใช่หรือยังเหนื่อยกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะฉะนั้นคนโสดถ้าถามว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นคนที่ดีหรือเปล่า ต้องตรวจสอบก่อนว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่มีครอบครัวหรือยังนะถ้ายังโสดนะคะถือว่าคบได้นะแต่ว่าต้องทำใจพัฒนากันไปเรื่อยๆนะเพราะมันยังเห็นอิทธิพลของไพ่การคบซ้อนเกิดขึ้นอยู่ในช่วงนี้นะคะฉะนั้นคนโสดอาจจะไม่ต้องรีบร้อนกับเรื่องของความรักนะคะแล้วก็พยายามนะศึกษาดูใจกันไปก่อนส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะก็เป็นคู่ที่สนับสนุนดวงกันเป็นคู่กันนะเป็นคู่อุปถัมภ์แต่เดือนนี้นะก็อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้างยังเห็นอิทธิพลของไพ่ความเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของความรักเรื่องของความท้อแท้ใจเรื่องของปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักอยู่ฉันอยากจะให้ไปปรับกันให้มากหน่อยนะคะแล้วก็ทำให้เรื่องของความสัมพันธ์รักนะคะกลับมาสดชื่นเหมือนเดิมส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายในช่วงเดือนนี้ต้องระมัดระวังนะคะเดือนนี้อาจจะมีอาการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะ มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกรดไหลย้อนปัญหาดวงตา เรื่องของอุบัติเหตุนะปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนปัญหาโรคซึมเศร้านะอาการอ่อนเพลียอาการเมื่อยล้าอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะฉันต้องดูแลนะคะหรือต้องระมัดระวังตัวเองนะคะให้เยอะๆหน่อยแล้วก็นะคะ ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีพฤษภอย่างเดียวนะที่ต้องไปใส่ใจสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะซึ่งต้องไปดูแลใส่ใจกันในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดราศีพฤษภวันอาทิตย์เดือนนี้ต้องระวังจะมีปัญหากับเรื่องงานค่อนข้างมากนะคะอึดอัดนะคะแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยนะคะหรือได้รับแรงกดดันค่อนข้างเยอะบางคนถูกบีบให้ออกจากงานนะคะหรือว่ามีเรื่องของปัญหาค่อนข้างเยอะเหมือนกันหรือว่ามีเรื่องของการถูกยกย้ายนะคะหรือว่ามีเรื่องของการระงับเรื่องของสัญญาต่างๆนะคะฉะนั้นนะคะเดือนนี้นะคะต้องรอบคอบนิดนึงแล้วก็คนไหนที่กำลังจะเริ่มต้นธุรกิจหรือทำงานต้องตรวจสอบเอกสารหรือสัญญาให้ดีไม่งั้นจะเป็นสัญญาที่ผูกมัดนะคะแล้วก็เป็นสัญญาที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะฉะนั้นเดือนนี้เรื่องงานเรื่องเอกสารต้องระวังแล้วก็ควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วยการเงินนะคะค่าใช้จ่ายเยอะมากมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงนะคะแล้วก็ไม่ควรค้ำประกันให้หลีกเลี่ยงนะคะปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักที่จะมีปัญหากันคือเป็น ความรู้สึกที่เหมือนว่าถูกปิดหูปิดตามานานถูกหลอกมานานนะเดือนนี้มันจะมีการระเบิดอารมณ์นะคะแล้วก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลยนะอันนี้ให้ไปควบคุมอารมณ์และการสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะ คนที่เกิดนะคะราศีพฤษภวันจันทร์นะอาจจะเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นกับเรื่องของการทำงานนะคะอาจจะต้องเรียนรู้หรือฝึกฝนในเรื่องของหน้าที่การงานนะหรือเรียนรู้ให้มากๆหน่อยนะคะรวมถึงบางคนนะคะอยู่ในช่วงที่กำลังจะเดินทางไปอบรมงานด้วยหรืออยู่ในช่วงที่กำลังจะโยกย้ายนะคะหรือมีความรับผิดชอบนะคะในเรื่องของการต้องรับเด็กเข้ามาฝึกฝนอบรมงานหรือรับช่วงต่อกิจการอันนี้มองว่าเรื่องงานยังไงก็ไม่เสียหายนะยังส่งผลดีกับเรื่องงานอยู่ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานนะคะก็ยังถือว่าการเงินยังเกิดขึ้นแต่ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายเหมือนกันส่วนเรื่องของความรักนะคนโสดเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นนะอาจจะมีเรื่องของการส่งข้อความหากันแต่ความรักยังไม่ชัดเจนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีความหึงหวงกันอันนี้ให้ไปปรับ คนที่เกิดราศีพฤษภวันอังคารนะคะเดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนที่การทำงานค่อนข้างหนักและก็เหนื่อยนะคะหรืออาจจะมีความผิดหวังกับเรื่องของการทำงานหรือธุรกิจนะคะอาจจะมีศัตรูนะหรือว่าอาจจะมีคนนำความเดือดร้อนมาให้หรือพูดให้เสียใจนะคะ รวมถึงคุณสุภาพสตรีเนี่ยอาจจะเข้ามาสร้างปัญหากับเรื่องงานเรื่องธุรกิจสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภวันอังคารด้วยฉะนั้นนี้อาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะแล้วต้องใส่ใจกับเรื่องของการทำงานให้มากหน่อยพยายามอย่าสร้างศัตรูหรือลดความขัดแย้งลงนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้ยังเข้ามาแต่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายเยอะนะหรืออาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของตัวบ้านตัวร้านก็ได้หรือว่ามีเหตุให้ต้องซ่อมแซมหรือมีปัญหาสุขภาพนะคะหรืออาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินน่ะแล้วไม่คืนไม่ทำตามสัญญาจะเรื่องของการเงินไม่อยากให้เคลื่อนไหวส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดไม่เด่นถึงจะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักแต่มีโอกาสที่จะผิดหวังสูงส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักไม่มีความสุขแล้วจะต้องไปปรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันให้มากสุขภาพร่างกายนะก็ค่อนข้างที่ต้องระวังเพราะว่าเป็นเดือนที่สุขภาพร่างกายอาจจะอ่อนแอลงภูมิตกหรือเปล่าติดเชื้อง่ายนะต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ เดือนนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคให้ต้องแก้ไขนะคะ หรือว่าเป็นเดือนที่เราต้องรักษาในเรื่องของมาตรฐานการทำงานหรือชื่อเสียงให้มากๆหน่อยนะคะ คนที่ทำงานเป็นแพทย์หรือทำงานข้าราชการหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานกฎหมาย อันนี้มองว่ายังถูกโฉลกนะ แต่ยังต้องแบบทำงานอย่างเต็มที่ต้องรู้จักปรับหรือยืดหยุ่นกับเรื่องของการทำงานนะให้เข้ากับในเรื่องของการประสานงานกับคนอื่นด้วยนะคะ คนที่นะคะไม่ได้ทำงานที่พูดมาหรือทำงานประจำเนี่ยนะอาจจะแบบถูกกดดันบ้าง แต่ถือว่าเราจะสามารถผ่านปัญหาไปได้ คือเดี๋ยวนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เราแบบมีความเป็นผู้นำหรือโตขึ้นนะฉะนั้นวิกฤตที่เข้ามามันทำให้นะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ มีโอกาสที่จะก้าวหน้านะคะ หรือว่าผ่านในเรื่องของปัญหานะคะ แล้วก็ก้าวกระโดดเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะฉะนั้นอย่าไปท้อนะส่วนเรื่องของการเงินต้องรัดเข็มขัดนะอิทธิพลของไพ่ดาบนี่ก็คือมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว อาจจะมีหนี้สินอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะถูกปรับนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาสุขภาพนะคะ ซึ่งยังต้องแบบควบคุมเรื่องของการเงินอยู่นะ ส่วนเรื่องของความรักไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากัน อันนี้ให้ไปปรับกันให้มากๆหน่อย สุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลค่ะ ถ้าเป็นเดือนที่เราแบบเข้าไปแบบรักษาสุขภาพนะคะ อันนี้มองว่ายังเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ อาจจะมีนะคะในเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหัวหน้า เรื่องลูกน้องเรื่องบริวารเข้ามาบ้างนะคะ แต่ถือว่าปัญหาต่างๆนะคะ ไม่น่าจะมากนะอาจจะเป็นเดือนที่เรายังมีโอกาสกับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่ารายได้ดีนะ ถือว่าจะมีโชคกับเรื่องของการเงินนะคะ เป็นโชคที่ไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันนะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดพบรักต่างวัย แต่เป็นความรักนะที่เพิ่งเริ่มต้นยังไม่ใช่ความรักแท้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ความรักนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันบ้างแหละ แต่ถือว่ายังปรับกันได้ หรือยังเป็นคู่ที่ช่วยเหลือกันเรื่องงานเรื่องธุรกิจหรือการเงินอยู่นะคะ แต่ต้องเติมความหวานให้กันมากๆหน่อย คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะคะ มีโอกาสที่จะก้าวหน้าแล้วก็เติบโต ส่วนการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของกำไรเกิดขึ้น หรือการซื้อการขาย หรือเรื่องของการเงินนะคะ บางส่วนนะคะเข้ามาด้วยนะ ซึ่งทำให้เรื่องของรายได้ค่อนข้างโดดเด่นนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดี แล้วก็มีโอกาสจะพัฒนานะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักนะที่ยังส่งผลในด้านดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ แล้วก็เป็นเดือนแห่งชีพจรลงเช้านะอาจจะเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ หรือว่ามีการโยกย้ายตำแหน่งนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่มีเรื่องของการเดินทางติดต่อธุรกิจการงานนะคะ ตลอดเวลาเลยจะเรื่องของการเคลื่อนไหวเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการประสานงานต่างๆนะค่อนข้างมากนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้เกิดสภาพคล่องนะคะ แต่ก็เป็นเดือนที่ยังหมุนจ่ายเงินอยู่นะฉันอยากให้ควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุย แต่ยังไม่ใช่ความรักที่ชัดเจนค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกัน เดือนนี้ความสัมพันธ์ค่อนข้างห่างเหินนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่ง เรื่องของการสื่อสารนะคะ แล้วก็เรื่องของการค้าการขายนะคะ ในเรื่องของ การขายแบบสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ แล้วก็คนที่ทำงานคนต่างชาตินะ รวมถึงคนที่อยากจะเดินทางด้วยนะ ไปทำงานต่างประเทศ อันนี้ไพ่ขึ้นแล้วนะ หรือว่าคนไหนนะที่อยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจว่าควรจะเปลี่ยนงานหรือเปล่า นี่คือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าเราคิดจะเปลี่ยนนะ ขอให้เปลี่ยนเลยนะคะ จะส่งผลดีนะคะ เพียงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นต้องหางานใหม่ให้ได้ซะก่อน ถ้าหางานใหม่ที่มันดีกว่างานเก่านะคะ สามารถเปลี่ยนงานได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ เดือนนี้นะอาจจะมีอิทธิพลของไพ่แบบเจ้าปัญหาเข้ามาบ้างนะ แล้วก็มีอิทธิพลของไพ่ความเหน็ดเหนื่อยปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องของความรักเข้ามาให้กัดกุ้มบ้างนะคะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะคะ ก็ยังเคลื่อนไหวนะคะ ไปสู่ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะ ฉะนั้นอาจจะเป็นเดือนแห่งการปรับเปลี่ยนนะคะ หรือต้องขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะทำให้เกิดความคล่องแคล่วว่องไวมากยิ่งขึ้นนะกับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะ เพราะเรื่องงานก็สวยนะ เรื่องการเงินก็ยังขึ้นวันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ แล้วเกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือ วันศุกร์ค่ะ วันเสาร์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัสบดีค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันอาทิตย์และก็วันพุธค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำสอดคล้องกันหรือเปล่านะคะไพ่แสงสุขก็บอกงานมีปัญหาให้ระวัง อาจจะเป็นช่วงนะคะที่กำลังว่างงานอยู่นะ หรือว่าถูก สั่งให้หยุดงานนะคะ หรือถูกปลดนะกับเรื่องของหน้าที่การงาน ฉะนั้นเรื่องของงานเรื่องธุรกิจนะคะ อาจจะยังต้องระวังนะสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขบอกเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น หรือมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายนะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือด้านการเงินนะ ฉันยังต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขก็บอกคนโสดมีโอกาสแหละที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก แต่ยังไม่ใช่ความรักนะที่เป็นความรักนะ แต่เป็นช่วงที่เหมือนกับว่ามันมีการคุยกัน มันอาจจะมีเชื้อไฟ อาจจะแบบปะทุขึ้นมานะ แต่ยังไม่เกิดเปลวไฟอ่ะ ฉะนั้นน่ะอาจจะเป็นช่วงที่เราต้องแบบ คุยให้เยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ช่วงชิงโอกาสนะคะ เพื่อที่ทำให้แบบเกิดประกายไฟอ่ะ หรือเกิดการเริ่มต้นน่ะนะ ฉะนั้นคนไหนที่แบบมีคนที่เรารักเราชอบอยู่แล้วนะคะ เราก็อาจจะต้องแบบโทรกลับไปคุยบ่อยๆหน่อย พัฒนาความสัมพันธ์เยอะๆนะ มันก็มีโอกาสนะที่จะสามารถเริ่มต้นในเรื่องของความรักได้ แต่ถามว่าตอนนี้มีการคุยกันแล้ว ความรักนะคะมีโอกาสที่จะพัฒนาได้ไหมคือมันยังมีเชื้อไฟอยู่แต่มันยังไม่ได้เริ่มที่จะเป็นความรักไงฉะนั้นอาจจะต้องทำให้เป็นเรื่องของความรักหรือเป็นความชัดเจนก่อนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอาจจะเป็นช่วงเดือนที่ต้องกลับไปปรับความเข้าใจกันปัญหาที่มันคาราคาซังอะนะคะไปคุยกันนะคะแล้วก็แก้ไขปัญหาเดิมๆซะจะทำให้เรื่องของความรักกลับมาเข้าใจกันมากขึ้นนะคะส่วนสุขภาพร่างกายนะก็อาจจะเป็นเดือนที่ มีปัญหาด้านเส้นเอ็นนะหรือมีปัญหาเรื่องของสายตาเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าไพ่แสงสุขบอกว่าถ้าเกิดคนไหนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่สุขภาพร่างกายหรือการฟื้นฟูร่างกายของตัวเองเนี่ยน่าที่จะดีขึ้นนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจนะที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ